บ่อปูนนะครับ3 คูณ 2 เมตรนะครับ ก็ ลงไว้อยู่ 500 ตัวนะครับ ครับผมอันนี้เลี้ยงปลาดุกในท่อซีเมนต์นะครับมาดูการเลี้ยงนะฮะ นี่ก็ค่อนข้างโตนะครับบ่อนี้ลงประมาณ 500 นะครับ ก็จับกินไปเรื่อยๆแล้วนะครับ จับกินไปหมดแล้วนะครับ ถ้า 4 เดือนก็ค่อนข้างโตนะครับ ประมาณ 5-6 ตัวโลได้นะครับ ตัวนี้เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับ นะฮะสังเกตดูนะครับ อันนี้ก็เลี้ยงในท่อนี้นะครับเขาก็โตมากนะครับ โตมาก อันนี้ตัวละ1 โลแล้วนะครับ พ่อแม่พันธุ์นะฮะ อายุ 2 ปีนะครับ 2 ปี ดูเขากินอาหารนะครับ อันนี้บ่อ2 คูณ 3 เมตรนะครับพ่อแม่พันธุ์นะครับ ก็เลี้ยงไว้นะครับ เอาไว้เพาะนะครับ ไว้เพาะ ก็เพิ่งทดลองเพาะนะครับ เพิ่งได้2รุ่นนะครับ ผม ก็สามารถติดตามดูคลิปที่เพาะได้นะครับ ก็มือใหม่ก็เพาะได้นะครับ กินแป๊บเดียวหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราให้อีกนะครับ อาหารปลาดุกเบอร์ 3นะครับ เราก็ให้ตามรุ่นตามอายุเขานะครับ ก็ค่อนข้างโตนะครับ ก็เลี้ยงในบ่อซีเมนต์นี้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ ก็ถือว่าโตนะครับ ประมาณ 5-6 ตัวโลได้นะครับ ชุดนี้ครับอันนี้ก็เป็นปลาดุกนะครับ <coughs> ที่เลี้ยงใน บ่อปูนนะครับ บ่อ3 คูณ 2 เมตรนะครับ ก็ ลงไว้อยู่ 500 ตัวนะครับ อันนี้ก็ ทานอยู่ตลอดนะครับ อันนี้เหลือนะครับ อันนี้ที่เหลือทานนะครับ ก็ อาจจะครบปีแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนน้ำนะครับ ก็ถือว่าโตๆนะครับ อันนี้เป็นปลาดุก บิ๊กอุยนะครับปลาดุกบิ๊กอุยนะครับ ตัวก็ค่อนข้างโตนะครับ เลี้ยงใน บ่อปูนนะครับ ผมก็ เลี้ยงไว้นะครับประกอบอาหารนะครับ ก็ ทานไปเรื่อยๆนะครับ ทานทุกวันนะครับ เวลาทำกิจกรรมในสวนก็ ถ้าไม่ เอากบก็เอาปลาดุกนะครับ เป็นอาหารนะครับ ผมก็ เลี้ยงไว้นะครับ ก็ถือว่าตัวโตนะครับ อันนี้ก็เหลือมานะครับที่เหลือจาก ปีที่แล้วนะครับ ก็ลงไว้ปีที่แล้วนะครับ ก็ เหลือปีนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณ100 กว่าตัวนะครับ100 กว่าตัวนะครับ ก็ว่า ทานไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกบ่อนะครับ อีกบ่อเป็นพ่อแม่พันธุ์รัสเซียนะครับ ที่เลี้ยงไว้นะครับ ก็อายุก็เกือบ2 ปีแล้ว2 ปีแล้วนะครับ ก็เอาไว้ผสมพันธุ์นะครับ ก็เลยเลี้ยงไว้นะครับ ก็ตัวก็ค่อนข้างโตนะครับ ตัวหนึ่งก็ประมาณโลนะครับ ประมาณโลเศษๆนะครับ โลขีด2 ขีดนะครับ ก็เลี้ยงในบ่อปูนเหมือนกันนะครับ ผม แยกไว้นะครับไข่เต็มท้องนะครับ ก็แยกไว้สำหรับเตรียมเอาไปเพาะพันธุ์นะครับ สามารถเลี้ยงในท่อได้นะครับ ก็ในท่อก็ถ้าท่อ 80 ก็ถ้าเลี้ยงไปแล้วทานไปเรื่อยๆ ก็ลงได้ประมาณ 200 ตัวนะครับ ก็อายุประมาณ 1 เดือนนะครับ เราก็เริ่มทานได้แล้วนะครับ มันก็ กินไปเรื่อยๆนะครับ 2-3 เดือนนะครับ มันก็ไม่ค่อยแออัดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงให้มันโตเลยนะครับ ก็ลงเลี้ยงครั้งแรกก็ประมาณ 200 ตัวนะครับ ก็ผ่านไป 1 เดือนก็ลดลงเหลือประมาณ 150 นะครับ ถ้าเข้าเดือนที่ 3 ก็เหลือบ่อละประมาณ 100 นะครับ ก็คงรับได้นะครับสำหรับ ท่อนะครับ เลี้ยงในท่อนะครับ ก็ค่อนข้างโตนะครับผมก็วันนี้ก็มาเปลี่ยนน้ำนะครับ เปลี่ยนน้ำก็เลยถือโอกาสนะครับ มาถ่ายให้กับทุกท่านได้ ดูได้ชมนะครับ เลี้ยงปลาดุกนะครับ ผมในบ่อปูนนะครับ ไว้ประกอบอาหารครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ